คอร์ด
เดี๋ยวดีค่ะ
<laughs> บางทีก็เป็นนะ
อ๋อแล้วคืออัดไปเรื่อยเลย
คิดว่าตัวเองอัดไว้แต่จริงๆไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อัดอากาศ
เดี๋ยว
อัดอากาศไปก่อนนะ
เราควรจะเอาอะไรไปมีเทียนอันนึงมีไฟแช็ก
เอาไปอันหนึ่งแล้วก็
อุ้ยอ๋อยา ยาเราไปกันสองคนนี่นะลืม
photo camera โอเค EMF เอาไป
ยาคนละกระปุกก็พอเราคงไม่อยู่กันนานหรอกนะ
ค่ะ ไม่แหละ
วันนี้ต้องอย่าตายต้อง save save ไว้
วิดีโอไปตัวเดียวนะคะแล้วก็ UV light เอาไปหนึ่งอัน
ใช่ เลือก map เล็กนะมันน่าจะโอเคอยู่นะ
ค่ะ
มีอะไรที่เราต้องเอาไปอีกไหมเนี่ย ไอ้ไฟสีม่วง แล้วกัน ไฟสีม่วงก็ UV light เนาะ
ใช่ค่ะ
ไปเลย
ไปลุยดูพร้อมมาก พร้อมกลับอ่ะ
วันนี้ Left 4 Dead ก็ไป map เดียวใช่ไหมอะ
เติมน้ำมันใช่ค่ะ
อืม
น้ำมันแบบเละเป็นโจ๊กเลยอ่ะ มันทำเราไว้แบบอื้อหือ มันโหดเกินมันจะมาอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้น
เวลาที่มันมาพร้อมๆกันด้วยนะไอตัวแบบนั้นอะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ทันช่วยเพื่อน
ใครช่างกล้าใส่เอา hunter มากับจ็อกกี้อ่ะ อย่าให้รู้นะ
<laughs> คนหนึ่งจะยิง hunter ก็โดนจ็อกกี้ขี่คอ
ใช่ค่ะ มันไม่ได้
อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
โอเค โอ้แล้วก็ไม่ได้เอาเทียนมาเอ้ยเอาเทียนมาแต่ว่าไม่ได้เอาอ๋อไฟแช็กออกมาด้วยว้าวว้าวว้าว
อุ้ย มีสู้ผีด้วยไม้กางเขน
โอเคเลย
แล้วก็
ไม่มีไม้กางเขน
คนในทีมโดนผีไล่เหรอ ไอ้ข้อนี้ไม่ดีเลยนะ
น่าจะใช่ค่ะ ไม่ว่าใครก็ไม่ดี <laughs> แล้วก็
แล้วอันนี้ก็ให้ผีเป่าเทียน โอเคเราเอาเทียนมา
ห่วย
เราอาจจะทำ quest นี้สำเร็จได้กี่บาทนะ10 บาท
แต่เราไม่มีไม้กางเขนไม่ใช่เหรอคะ
มีเทียนไงเรามีจุดเทียน
อุ้ย flashlight เอามาแล้วอ่ะ เวรกรรมอ๋อนี่ไง
อืม ก็คนละชิ้นไง
โอเค
อ๋อ
ก็อันนี้
หรือว่าคุณแก้วเอาสตองมาด้วย
โอเค ใช่ค่ะคือน่าจะกดมาผิดเองแต่ไม่เป็นไร แล้วก็เอาอะไรไปด้วยนะ
เดี๋ยวเก็บของไปโยนกัน
เอาหนังสือไปด้วยแล้วกัน
เดี๋ยวไปโยนหน้าบ้านนะ
โอเคค่ะ ทำไมอ่ะ แฟด
ค่ะ
นี่เอาใหม่นะแฟดอ๋อครบแล้วสามอัน
อืม
รู้สึกเหมือนมีคนมาหรือเปล่า
ฮะ
สวัสดีค่ะ ไปอ่ะต้องมีอ่ะ
อย่าสิหลอนในเกมก็พอแล้ว
เฮ้ยมีจริงๆค่ะ จริงๆ
อะไร
ได้ยินเสียงนั่นไงเห็นไหมแล้ว
เล่นกันสองคนเลยเหรอโห
เขามาเดท
ใช่
โหดมาก
กันเขามาเดทกันสองคน
ใช่ใช่ค่ะ
โหมาเดทกันโหเดท
เดี๋ยวดูสถาน
ใช่แล้ว
กันสองคน
ที่ก่อนนะ ไม่ได้น่าไปเลย
บ้าน บ้านเดิมนะเนี่ย เดี๋ยวโยนสมบัติก่อนค่ะ
อ๋อ
ดึง เกลือก็โยนดึง
คิดซะว่า
แล้วเขาออก
อ๋อลืมไปเอาของก่อนนี่แหละ
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปนี่ก่อน
จะเป็นแบบอมาเจอร์ก็ รอบแรกมัน5 นาทีใช่ไหม พี่ผียังไม่ออก
ใช่ค่ะ
เราน่าจะยังพอมีเวลาล้ำพิลีพิไล
วิ่งวิ่งวิ่ง มีเวลาสักนิดหนึ่งกล้องเอาไปแล้วตัวหนึ่งหรือเปล่านะ เอ้าแล้วไฟฉายอยู่นี่ได้แล้วเนี่ย
เอ๊ะ
เอากล้องแล้วก็เอา EMF ไป เรียบร้อย
อ้าวหยิบ
รีบวิ่ง
ทำไมหยิบกล้องวิดีโอไม่ขึ้น ได้ละ แล้วก็ไปโยนต่อ ของที่จะหาผียังไม่ได้หยิบเลย
คุณเก๋ ขอดูหน้าจอหน่อยครับ
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
หรือคุณแก้วก็ได้เปิดแชร์หน้าจอใน Discord ก็ได้ครับ
เออ
เออดูสองคนเลยก็ได้
มันกดแชร์ยังไงอันนี้ไม่รู้อะค่ะเคยถามแล้ว
ใน Discord อ่ะมันมีรูปเหมือนรูปจอป่ะในทางด้านซ้ายใต้ชื่อเราอ่ะ
อืม ด้านซ้ายใต้ชื่อเรา
ที่เป็นรูปจอเขียนว่าแชร์หน้าจอเราอยู่
เนี่ย stream ไม่ใช่ stream
เออ
อุ๊ย
Phasmophobia อย่างนี้แล้วก็
เอ๊ะ
มันถามว่าคุยไปเรื่อยหรือว่าเล่น เรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
เรื่อยๆอ่ะ
เล่นเรื่อยๆเหนื่อยก็พักแล้วก็
ใช่ไหม
frame rate 30นะคะ
อืมธรรมดาก็พอไม่ต้องเปลืองเน็ต
เรียบร้อย กด
เออเนี่ยขึ้นแล้วเดี๋ยวดูก่อนดูได้ป่าวะ
เอ้ย แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์
ใช่ไหมเอ่ย
เอา
แบบนี้ใช่ไหมคะ
เอา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วลืมโยนเขาลืมโยน
โอเ
หน้าจอ
สมุด <laughs> เหลือ
ค
เออ
เทอร์โมมิเตอร์อย่างหนึ่งอะค่ะ
ดูจอคุณแก้วบ้าง
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อโอเค
ไหนเนี่ย ตุ เอ๊ไฟเปิดตรงไหนเนี่ย
ลุงปิดไมค์กินหนมนะแต่ว่าดูจออยู่
ได้เลยค่ะ
อ๋อลืม ถือมาแต่ไฟฉายจะได้ประโยชน์อะไรมาเนี่ย
5 นาทีแล้วนะคะเนี่ย
ครบ5 นาทีแล้วเหรอ
น่าจะนะ
ได้เวลาแล้วเรา
ฉะนั้นเราจะต้อง
อ่ะ หยิบเทอร์โมมิเตอร์ไว้ขึ้น
ไป ล่าท้าผี
ทำไม
คุณสัมผัส
ทำไมหยิบเทอร์โมมิเตอร์ไม่ได้เนี่ย
มีอันนี้มีอันนี้แล้วก็ไหนอีกอะ
เขามีวิทยุมีไฟฉายสองอย่าง
ไม่ล่ะ
เอ้าทำไมหยิบไม่ขึ้นน่ะ
ไม่หยิบไม่ได้ อะ
ใช่ทำไมหยิบไม่ได้อะ
นั่นน่ะสิคะ
เป็นอะไรอ่ะ
สีขาวๆนี่ใช่ไหม
ทุกอันเลย
เวรกรรม
เฮ้ย หยิบของไม่ได้
นี่
กำแล้ว
หยิบอันนี้ได้หยิบอันนี้ได้อุ้ยนี่มันบ้านผีใจดีนี่น่ะเราจะเจอผีใจดีอีกไหม
มันอาจจะไม่ใช่ตัวเดิมแล้ว อ๋อทำไมหยิบของไม่ได้อ่ะ เฮ้ย หยิบของไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาพูดนะคะต้องแบบเออเมาส์ไม่ตรงหรือเปล่าคะ
อืม
พอเปล่า
ตรงแล้วเนี่ยตรงแล้ว
นี่มันจะครบได้ยังไง
มันคลิกได้แต่มันหยิบขึ้นมาไม่ได้ดูสิคะ ดูดิคลิกเปิดปิดได้
เนี่ย
แต่หยิบไม่ได้
กดทิ้งของให้หมดก่อน เฮ้ยแล้วทำไมเรามีกล้องทั้งสองตัว
ถือของสามชิ้นอยู่เปล่า
ไม่ใช่เก๋มีแค่สองอย่างมีไฟฉายกับไอ้วิทยุ
นี่ไง
Where are you?
กล้อง
Where are you? Are you hear me? Give us a sign. ไม่ได้ มีอยู่ของอย่างเองของที่พกมา
แค่เดาว่าไม่น่าจะใช่ห้องเดิมแน่
อ๋อทำไมเขาหยิบของไม่ได้เป็นอะไรเดี๋ยว ลอง
ลองทิ้งของให้ หมดก่อนเลยไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่ทิ้งเราหยิบไม่ได้จากชิ้น
อืมคิดว่าน่าจะได้นะคะพอทิ้งของแล้ว
อ๋อเก๋หยิบไอ้นี่มาสองอัน วิทยุ
เนี่ยเมื่อกี้ก็เผลอหยิบกล้องมาสองอันเหมือนกัน
เอ้า
แหม เป็นลำโพงสเตอริโอเลยนะ
ไม่กันนึกว่า มันมีอันเดียวไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ในรถ
แอบกระตุกนะฉันเห็นว่าแกแอบกระตุกใส่ฉันโอ้โอ้โอ
อุ้ย ไฟดับ้ไฟดับ
แต่แล้ว
มันดับไฟ
ลงรถไหมคะ
เหรอ มันดับห้อง
ไม่น่าโอ้ยโอ้ยเห็นแล้ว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 เป็นผีเด็กผีเด็ก
เอ้ยอะไรคะ เอา ไม่ได้ถือกล้องมา
หืม
เฮ้ยผีเด็กผีเด็กคุยตกใจเลย
ถ่ายไม่ทันแหม
เฮ้ยเห็นกับตาเลยอะเห็นคุณแก้วเห็นเต็มๆเลยอะ
ถ่ายไม่ทันมันเอามากเลยตอนนี้
Where are you? Where are you?
Are you friendly?
อุ้ยอุ้ยไหนไหนไหน
อุ้ยอุ้ย
เกไม่เห็นอะไรเลย
แถวนี้อะแถวนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นจริงค่ะ คือแบบน้องเป็นผีเด็กอ่ะ
Are you friendly?
ผีเด็กนั่งอยู่ห้องเด็ก
Are you friendly?
ไม่น่าจะ friendly นะคะดูจากเมื่อกี้แล้ว
ค่ะ
<laughs>
น้องทำท่ายังไงทำไมน้องไม่ friendly ล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่อยากถามว่า
น้องยืนอยู่เฉยๆค่ะ เออ ไหนคะเนี่ย เขาเรียกว่าอ๋ออยู่นี่นี่ เห็นเต็มๆเลย เออต้องนั่งลงเสร็จแล้วแล้วก็
นี่น้องเหยียบแล้วค่ะน้องเหยียบซะเอ้ยน้องเหยียบเกลือค่ะ
เอาแหละเอานี้ออกค่ะ โอเค น้องเหยียบเกลือพี่ก็ถ่ายนะลูกนะ
แสดงว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย
สถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่ น่ากลัวขอถือกล้องตลอดเวลาให้น้องมาอีกรอบพี่ถ่ายจริงๆแล้วนะ นี่ต้องอยู่ห้องเด็กแหละ
เอาเนี่ยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเกไปเอากล้องวิดีโอกัน
เนี่ยคือห้องน้อง
อุ้ย
น้องชื่อว่า
เดิน ไหนแล้วเนี่ย
ไม่คิดจะมาให้เห็นอีกรอบหรอครั้งนี้ฉันถ่ายแกจริงๆด้วยนะ ฉันจะถ่ายให้ดังแชะเลย
11 องศา
มาเปล่ามาเปล่า
เออเดี๋ยวเออลืมโยนเทอร์โมมิเตอร์ไว้เดี๋ยว
มันก็ต้องมีแบบเขาเรียกว่าไงนะ
แกะ
เราสมุดไปย้อนเนี่ย เจอห้องยัง
น่าจะห้องนี้มั้ง
ยังไม่เจอเลยค่ะ
ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องเด็กเหรอ
Freezing เอา
ไม่
วัดอุณหภูมิดู
ไม่ฟรีจ้ะ
โอ้โห7 องศาอ๋อมันน่าจะเป็นที่
ห้องไหน มันก็ตรงนั้นแหละทางเดิน
มัน ทางเดินสามารถสปอนได้ด้วยเหรอคะเนี่ย
ได้อยู่มั้ง
ห้องเด็กเปล่า
นี่เอากล้องไปตั้งไว้ห้องเด็กละ
9 องศาเอ้ยในห้องน้ำนี่หว่า แต่มีความรู้สึก
จุดไฟแช็ก
ห้องน้ำว่ะ
จุดไฟแช็กไม่เป็นอ่ะ
อ๋อห้องนี้ละค่ะห้องนี้แหละ
ห้องเด็ก
ทำไมอะคะ
5 องศา
โอ้ห้องสาห้องนี้แหละ
4 องศา จัดไปจัดไป
ห้องนอนเนี่ย
เปิดประตูกว้างๆเนี่ย โอ้ เพราะฉะนั้นน้องน่าจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า
ห้องนอนสีฟ้า
ห้องนี้3 EMF 3
ลองไปดูห้องเด็กค่ะ จะมาดูลายนิ้วมือด้วย
ห้องสีฟ้าไม่มี EMF เลย
ไหนวะ
มีห้องเด็กอันเนี้ยที่ขึ้นสามอะ สอง
ห้องไหนอะคะ
เนี่ยห้องเนี้ย เมื่อกี้ขึ้นสามแต่ตอนนี้เหลือสองละ
ลุง ลุงได้ยินเสียงไหมคะ ในเกมอะค่ะ
เดี๋ยวนะลุงเปิดเพลงแป๊บหนึ่ง ได้ยินได้ยินเสียงในเกมอ่ะได้ยิน
อุ๊ยเย็นเย็นค่ะมีไอ ไอเย็นใช่ไหม
Freezing เลยเหรอ
ไหนไหนไหนคะ
เมื่อกี้มันขึ้นไอเนี่ยเป็นไอจริงๆด้วย ไอเย็นมี freezing ค่ะ
โอเค แสดงว่า freezing
เดี๋ยวออกไปตั้งหลักข้างนอกกันแป๊บนึงนะ
ไปด้วยค่ะ
ไปไป
ขอหายใจแป๊บหนึ่ง
เออ
ไปตั้งสมาธิก่อน
สู้ๆนะครับ แต่คืนนี้ลุงจะดูไลฟ์เป็นเพื่อนแบบไม่ต้องกลัวแหละ
เดี๋ยว <laughs> เราจะกลัวตรงนี้แหละ โอ้
เฮ้ย
ย
จุดเทียนยังไงเอ่ย
ไม่แน่ใจว่าถ่ายเกลือด้วย
ขึ้นแก้วจุดเทียนเป็นปะ
น่าจะถือคนละอันหรือเปล่าคะ
ถือเทียนถือเทียนด้วยเอ้ยเราพกไฟฉายกับเทียนครับแล้วมือเราถือเทียนอยู่ก็คลิกขวาเลย
อ๋อเอาเข้าไปข้างในแล้ว ตอนนี้ค่ะสติ 65
อ๋อโอเคค่ะอ๋อ โอเคใช่ใช่
อุ้ยมีออฟด้วยมีออฟค่ะ
เหลือเท่าไหร่นะคะ
มี orb มี freezing เหลืออะไรครับเหลือไม่ตอบสปิริต ก็เหลือสมุด
แป๊บหนึ่ง
เหลือสมุดนะคะซึ่งเอาไปวางแล้ว
แป๊บหนึ่ง
ไหนอ๋อก็
มีเมื่อกี้เห็นค่ะ
ไม่เห็นเลยไปดีกว่า
เดี๋ยว
ค่าสติ60คือน้องไม่หลอกใช่ไหมคะตอนนี้ค่าสติเรายังอยู่หรือจะกินไปเลยดีไหม
ออฟ ยังดี กินไปเลยก็ได้ค่ะปลอดภัยไว้ก่อน
เฮ้ย
freezing
ก็เหลือสมุดกับอะไรนะ รีเมฟเลเวลห้า
มีแมยูเล เอ้ยมี
อืมทำอะไรฉันไม่ได้
phantom แล้วสามอย่าง
มานี่เลย
แม
หนูต้องไหมพี่ถ่ายรูป
แม่ต้องตอบ spirit box
เดี๋ยวลองถามอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ
Yurei Yurei ต้องมี writing แล้วอีกอย่างหนึ่ง อะไร phantom
โอ้ย
phantom ต้องมี
เจ็บ
EMF ค่ะ เพราะฉะนั้นเรา
EMF ไม่มีครับ
ไปตรวจ EMF กับ EMF มันขึ้นสามอ่ะมัน
แค่สามไม่ห้า
อืมแต่ orb ก็ขึ้น freezing ขึ้น
Are you here?
เอาแก้วไปแล้ว
Are you hear me? How old are you? I'm fine, thank
จะเล่นมุกแว่ขึ้นมาก็กลัวกรีด <laughs> อย่านะลุง
<laughs> กินยา ยาขนาดนี้
เหลือ writing อ๋อเทียน
สมุดไปโยน
เทียนเราต้องไปจุดในห้องนั้น
Writing สมุดเราเอาไปไว้ไหนคะ ได้ค่ะ
ที่
เทียนไปแล้วใช่ไหมคะแล้ว
นี่เทียนอยู่ตรงเนี้ย
Writing เราอยู่ไหนคะเนี่ย
นั่นน่ะสิ writing เราไปไหนแล้วอะ
อ้าว
เป็นกรรม
โยนไว้แถวนู่นอ๋อโอเคโอเค
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่
คุณแก้วเก็บเทียนเพราะเก็บจุดเทียนไม่เป็น
โอเคค่ะ ว่าแต่เทียนอยู่ไหนคะเนี่ย
อยู่ตรงทางที่จะเข้าห้องนั้นนะคะ
โอเคค่ะ
เห็นยังเอ่ย มีไฟแช็กอยู่ด้วยนะ มันน่าจะอยู่คู่กันอะ อยู่ไหมคะ นี่นี่ตรงนี้ คุณแก้วหาย
เดี๋ยวหายว่ะ <coughs> ไลฟ์ก็หลุดเน็ตหลุดแน่ๆเลยไม่ก็ไฟดับ คุณเก๋สู้ๆครับ
โอ๊ยใกล้ไปหรือเปล่าเนี่ย ใกล้ประตูกันไปข้างนอก
<chuckles> แย่แล้วคุณเก๋
นี่นะ แก้ว
แก้วหลุดไปแล้วครับ
แก้วหลุดไปแล้ว
ฮัลโหลได้ยินกันไหมคะ
ได้ยินค่ะได้ยิน
แล้วครับหลุดไหมหลุด
คอมมันดับอ่ะ
อ้าว
ไฟดับเหรอ
ของหายได้เลย ได้เหรอคอมมันกากนี้อ่ะ
ฮัลโหล
จ้า
อ้าวคุณจานึกว่าหลับไปแล้วเห็นเล่นเกมตั้งแต่เย็น
เล่นเกม โออือหือ
จุดยังไงเอ่ยจุดไฟไม่ใช่
ต้องถือ
ถือจุดไฟแช็กแล้ว
ถือสมาธิอันหนึ่งแล้วก็ถือไฟแช็กอันหนึ่งค่ะแล้วกด
เทียน ต้อง
F
ถือเทียนก่อนแล้วกด F
นะอันนี้คืออะไรคะจะจุดเทียนเหรอคะ
โอเคค่ะ ใช่ค่ะ
เทียนครับ
จุดเทียนเปิดไฟแช็กอะค่ะคลิกขวาที่ไฟแช็กแล้วก็ไปจี้ตรงเทียนนะคะ
กด F ได้แล้ว
มันต้องเอาเทียนไปวางก่อนเหรอ
เออได้หมดเลยค่ะ เทียนวางก็ได้จุดในมือก็ได้ถ้าจุดในมือก็ถือสองอย่างแล้วกด F
โอ้ยเย็นเย็นหนาว
ถ้าจุดตอนอยู่บนรถก็
หนาวเลยอ่ะ
ไฟแช็กก็ได้ โอ้ย
โอ้ยเสียดายมากเลยเสียดายของด้วยเสียดายที่เพิ่งเล่นเมื่อกี้นะ
อุ้ยหนาวหนาวหนาว
วันนี้จะเล่นพัดโบทั้งคืนเลยป่ะคะหมายถึงว่าจะเล่นต่อไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
น่าจะตานี้อะค่ะเพราะว่าเรามีอะไรนะ นัดเติมน้ำมันกันอยู่ไงค่ะ
อ๋อโอเค
นะ
เอาไงได้หมดครับอยากเล่นอะไรกันนะ
เออได้หมดเลยนะคะ
อยากเล่นผีจะเล่นผีก็ได้นะหรือแล้วแต่แล้วแต่
ล่าผีมาคุณจาอยู่ไม่กลัวอะไรอยู่แล้วค่ะ
อุ้ย อุ้ย
โอ
หนาวออกมาข้างนอกห้อง
้ย ผีตัวผีตัวแรกเลย
เออเมื่อกี้กำลังไปได้สวยเลยอะ
เนี่ยมี เล่นไอเนี่ยเป็นเหมือนอารมณ์บอร์ดเกมอะปกติเล่นบอร์ดเกมกันไหมคะ
อุ้ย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 
เออเล่นที่ไม่ใช่ในคอมอะ
เกมอะไรเหรอ
อุ้ย EMF ขึ้น 5แล้ว
มันชื่อ
ไปเทียบ
อะไรวะ
มี
No Time No Relax เหรอ
EMF
เออเออเออใช่ไหมใช่ไหมคุ้นๆอยู่ใช่ใช่
EMF ขึ้น 5แล้ว
No Time No Relax เป็นแนวใครบ้างไหม
ไปดูดีกว่าเป็น
ยังไม่ได้ซื้อแต่ว่าถ้าเกิดมีคนเล่นจะซื้อ กำลังคิดว่าเออน่าสนใจ
ก็ซื้อไว้เลยก็ได้นะแค่เหรียญเดียวเองไม่เหรอ
ใช่แต่ว่าถ้าซื้อไปแล้วไม่มีคนเล่นเพื่อนบอกว่าเล่นกับบอทน่าเบื่อ
No time
ได้ก็ซื้อคนเดียวได้ปะซื้อคนเดียวแล้วแชร์เอ้ามันแล้วแต่คอมด้วยนี่หว่า
No
ก็เลย
โอ้น่าเล่นน่าเล่นนะ
คุณแก้วก็เลยเข้าไม่ได้แล้ว ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเกมมันยาวขนาด
โอ้ผีดับเทียนไปแล้วด้วย โอเค
No Time ไม่มีใน Steam
ไปละ
อ้าวใน Steam มันยัง229อยู่เลย
อืม เอาจริงนะตอนนี้นะ อยากเล่น Ghost of ไอ้แค่ Ghost ไอ้เกมใหม่อะ
แค่ 40
Ghost Corp Corporation
อ๋อ
โอ้
ดูแลวกรี๊ดแต่ไม่ไหวแพงไว้ก่อน
มันก็คล้ายๆเกมนี้นะเกมว่า
ลุงนี่ชอบผีเหมือนกันนะเนี่ยอืม
<laughs> ลุงไม่เคยเล่นเลยนอกจาก Left 4 Dead ลุงมาเล่นตามพวกเรานี่แหละถ้าไม่มีเพื่อนเล่นลุงก็ไม่เล่น
Left 4 Dead ไม่ใช่ผี Left 4 Dead เป็น อะไร วะ
Left 4 Dead เป็นเกมตลก
ซอมบี้ซอมบี้
เออ Left 4 Dead เป็นซอมบี้ซอมบี้กับผีไม่เหมือนกันนะแต่ว่าซอมบี้มัน
ใช่ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่ jump scare
ซอมบี้มี เป็นตัวเป็นตน
ตอนเนี้ยมันมี ไอ้นั่นอะ Back 4 Blood อะ มันคือ Left 4 Dead ภาค3เล่นฟรีถึงวันที่17แต่
อ๋อ
เฮ้ยเอาอะไรกันไหม
ว่าเกมนี้ ใช้สเปคโหดเหมือนกันนะ
นั่นไงว่าภาพสวยมาก
โหสเปคโหดไม่ไหวอ่ะ
แต่คุณจากับแกวน่าจะเล่นได้
เล่นได้นะคะเมื่อกี้คอมเพิ่งปลิวไปเองนะคะ
ลุง อ้าว
วันนี้จะเล่น Don't Starve จะยังกระตุกเลยแบบกระตุกเหมือนตอนเล่นกับลุงเลยที่แบบเดินเดินไปสักพักเรา warp กลับมาที่เดิมอ่ะ
เป็นที่เน็ตเอ้ย
งงมากเลย
เป็นที่เน็ตเปล่า
หรือไม่ก็เป็นที่เซิร์ฟเวอร์คนที่เราเล่นด้วย
เนี่ยหรอ
มัน
จะเล่นเซิร์ฟเวอร์ตัวเองนะ
อ๋อ
โอ้
อันนี้ไม่รู้
อืม
Back 4 Blood ไม่น่าไหวลุงประเมินแล้วลุงต้องใส่แรมตัวเองก่อนถึงจะไหว เพราะว่าขนาด
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อ
มันอยู่ในตะกร้า Shopee แล้วแต่ไม่ยอมกดซื้อ
เดี๋ยวนะไปกดเลือกตรงนี้และ เลือกแพ็กเกจ$1มันจะได้สองเกมโอเค
ใช่ได้สองเกมครับ
อันนี้ จะจะไปไหนต่อคะมัน
เกจหนึ่งดอลลาร์
ไป จะไปทำ quest อันนั้นให้จบไหมคะ ของเมื่อคืน
ไหวปะล่ะ เติมน้ำมันอ่ะ ค้างคาปะล่ะค้างคาก็ไปหรือถ้าไม่ค้างคาก็ไปเล่นด่านใหม่
ว้าว
ก็ไปเล่นให้มันลองไปเล่นดูกัน
ฟังค่ะ
เออ
พอเล่นเสร็จก็เอาไอ้นี่ออกได้เลยใช่ไหมคะไอ้สมาชิกอะไรสักอย่าง